แค่คุณ โทรมา บอกให้คุณ
สินค้าดี NBT ครับจะพาผู้ชมมาชิมของดี แล้วก็มาดูของเด่นจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ สวัสดีทั้ง 3 ท่านครับ
สวัสดี
นี่ของกินก่อน <laughs> นะฮะเป็นทองพับเห็ด3อย่างนะ
ใช่ค่ะ
ฮะเริ่มต้นเป็นมาเป็นไปยังไงครับ
เริ่มต้นก็คือดิฉันได้ตั้งกลุ่ม เป็นวิสาหกิจชุมชนเกษตรชีวภาพบ้านอุดมสุข ตำบลวังท่าช้างอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะโดยได้รับการสนับสนุน
ครับ
ของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน30ปราจีนบุรี
ฮะ
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานค่ะมาช่วยให้ได้ เกษตรกรท้องถิ่นที่ด้อยโอกาส
ครับ
ตอนที่ ทำการเพาะก้อนเห็ด
ครับ
ค่ะให้เป็นดอกเห็ดสดที่มีคุณภาพ เห็ดขอนขาวแล้วทั้ง3อย่างนะคะเราจะมาต่อยอดเป็นแปรรูปเห็ด ค่ะโดยใช้เห็ด3อย่างนะคะมาผสมรวมกันเป็น
ครับ
เพิ่มมูลค่า
ไม่ใช่เรามีเห็ดอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะการที่มาเป็น ทองพับเห็ด3อย่างเนี่ยคือเราเริ่มจากเราได้องค์ความรู้มาแล้วก็ให้คนในพื้นที่เนี่ยไปปลูกเห็ดทั้ง3อย่างอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะเราส่งเสริมสร้างอาชีพให้กับชุมชนของเราค่ะให้มีรายได้แล้วเรา
ครับ
ผลิตเห็ดอย่างมีคุณภาพ
ครับ
ในท้องถิ่นของเราด้วยอากาศก็ดีภูมิศาสตร์ของบ้านเราก็ดีค่ะมันเหมาะกับที่จะเพาะเห็ดตรงนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมสงสัยเลยฮะเห็ดเริ่มก่อนหรือทองพับเริ่มก่อนฮะ
เห็ดเริ่มก่อนค่ะวัตถุดิบของเราค่ะ
ก็คือเริ่มจากเห็ดแล้วทำไมเอามาใส่ในทองพับอะฮะ
เราก็ต่อยอดมาเราก็อยากจะเพิ่มมูลค่าด้วยการที่ว่าเมื่อดอกเห็ดออกเยอะๆเยอะๆค่ะ
ครับ
แล้วเราก็สร้างอาหารของเราให้ยั่งยืนนะคะ
ครับ
เรามาทำขนมบ้าง เป็นของหวานแต่ให้ประโยชน์ต่อร่างกาย
ปกติ จะเป็นส่วนประกอบของอาหารคาว
ใช่ค่ะในชีวิตประจำวันค่ะ
แต่อันนี้เรามาทำเป็นขนมหวานได้
ใช่ค่ะ
เห็ด3อย่างมีอะไรบ้างนะฮะ
มีเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเห็ดขอนขาวเมื่อรวมกันแล้วจะเกิดสรรพคุณพิเศษด้วยนะคะคือให้สรรพคุณทางยา
ยังไงฮะยังไง
เห็ดนางฟ้านี่ก็จะเป็นการหลอดเลือดคุณไม่อุดตันนะคะช่วยในการไหลเวียนได้ดีร่างกายปรับสมดุลได้ดีค่ะส่วนเห็ดนางรมนะคะผู้ที่มีสูงวัยอายุเยอะอาจจะมีเบาหวาน
ครับ
มาเยี่ยมเยียนบ้างอาจจะเป็นโรคไตบ้างแต่คุณสามารถทานขนมเห็ดของเราได้
ครับ ครับพูดแบบนี้ต้องกินเยอะกว่าเดิมอีกฮะ
ใช่ค่ะเพราะอร่อยใช่ไหมคะ
<laughs> อร่อยด้วยครับใช่
ค่ะ แล้วสุดท้ายนะขอนขาวนี่คือเมื่อก่อนบรรพบุรุษของเราจะไปหาในป่าแต่ไม่ต้องเราสามารถเพาะขึ้นเองมีตลอดทุกฤดูกาล
ครับ ครับ
แล้วก็ มีสรรพคุณชูกำลังบำรุงตับ
ครับ
ค่ะรวมทั้งเป็นยาอายุวัฒนะเป็นอาหาร
โอ้โหครบเลย3อย่างครับผมเดี๋ยวมาดูกลุ่มหมวกคาวบอยบ้างครับคุณพี่ครับหมวกคาวบอยเราเริ่มต้นอะไรยังไงฮะ
ค่ะอายะ ใช่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ทั้งหมวกคาวบอยนะครับเพราะว่าในวัตถุดิบนะครับในชุมชนนะครับมีต้นลานนะครับคือใช้ยอดลานมาสานเป็น คัดทำเป็นคัมภีร์ใบลานทำงอบ ส่งไปต่างจังหวัดแต่ทีนี้ว่า
ครับ
ทางหน่วยราชการครับคือใช้ใบลานที่ว่าในชุมชนนะเอามาสานเป็นหมวก กระเป๋า
อืม
กล่องทิชชู่ กล่องอเนกประสงค์หมวกนี่ก็มามีประมาณสัก10
ครับ
กว่าแบบครับกระเป๋าก็มีประมาณ 20-30 แบบครับ
อ่า นี่
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน30ปราจีนบุรีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานครับ
ครับ อ๋อนี่คือใช้ยอดของ
ใช้ยอดของใบลานครับ
อ่า
ครับ
เอามาทำไมถึงใช้ยอดใบลานนะฮะในพื้นที่มันเยอะหรือยังไงเอ่ย
เขาเรียกกันตรงจุดนั้นอ่ะที่บ้านอ่ะเป็นบ้านวังแดงติดกับอุทยานแห่งชาติทับลานครับมีต้นลานเนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะครับเรียกมากที่สุดในประเทศ
อ๋อ แล้วเริ่มต้นเนี่ยตอนทำเริ่มต้นมันมีปัญหามันมีอุปสรรคอะไรไหมครับ
เริ่มต้นข้อสารครับบางที สั่งที่กรมครับบางทีมีการคัดออกบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วได้รับการสนับสนุนมาเรื่อยๆมาแล้วก็
ครับ
ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับทำเป็นอาชีพหลักและทำเป็นอาชีพเสริมบางคนนะเป็นปัจจุบันก็คือในอดีตอะทำนาทำไร่แต่จุดนี้เป็นทำเป็นอาชีพเสริม
อ่า
อาชีพหลักจะมีน้อยครับ
ครับผมก็เสริมในช่วงที่เราว่างเว้นจากการทำอาชีพหลัก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะท่านผอ.ครับเรามาช่วยทั้งสองกลุ่มนี้ในรูปแบบไหนยังไงบ้างครับ
คือในส่วนของสถาบันพัฒนาฝีมืองาน30 ปราจีนบุรีเนี่ยนะครับเราก็มีภารกิจในการ ฝึกอาชีพให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแรงงานนอกระบบอยู่แล้ว
ครับ
นะครับในส่วนของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนี่ยเมื่อทางกลุ่มเนี่ยมีเห็ดแล้วเราก็มาส่งเสริมในกระบวนการผลิตเรามาฝึกอบรมให้
อ่าครับ
อย่างกลุ่มทำใบลานเนี่ยเราเมื่อท่านทำกระหมวกกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาส่งเสริมในเรื่องการฝึกอบรมการขาย ลาย
อ๋อ
เพื่อเป็นช่องทางให้เขาได้ค้าขายต่อไป
โอ้โหครบถ้วนเลยนะฮะเอานี่กลุ่มนอกจากทองพับเห็ด3อย่างแล้วเห็นบอกมีอะไรเนี่ยแม่สุนีข้าวเกรียบเห็ดสมุนไพร
ครับผม ครับ
ค่ะเราผลิตเป็นโอท็อป
ครับ
ผลิตภัณฑ์โอท็อปค่ะ
อ๋อนี่
3 ดาวและ4 ดาวค่ะ
รสมันม่วงนะฮะ
มีมาตรฐานอย.และมผช.ค่ะ
อย่างที่บอกตอนแรกก็คือที่เป็นหลักเลยก็คือเห็ด
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เอามาผสมในข้าวเกรียบเห็ดสมุนไพรด้วย
ใช่ค่ะทำได้หลากหลาย
นะฮะอ้าวฝากช่องทางคุณผู้ชมสนใจอยากจะซื้อไปจำหน่ายซื้อไปรับประทานเนี่ยมีราคาพิเศษให้ไหมฮะ
มีค่ะจัดโปรนะคะอย่างเราผลิตวัตถุดิบเองขายไม่แพงจำหน่ายไม่แพงค่ะ นะคะ
อันนี้โปรพิเศษเฉพาะในรายการนี้เลยนะฮะ 3 กล่อง100 บาท
โปรพิเศษแล้วค่ะค่ะ ติดต่อมาได้เลยโทรมาได้เลยค่ะ
ครับผมแล้วแบบนี้
แบบนี้ก็เหมือนกันค่ะ
3 ห่อ100เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ครับผมของคุณพี่ครับหมวกกระเป๋าถ้าคุณผู้ชมสนใจติดต่อได้ที่ไหนยังไงครับ
ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ครับหรือ ID Line ครับ 0819124478 0819124478 ครับ
คุณผู้ชมชม NBT มีคำตอบมีราคาพิเศษให้ไหมฮะ
มีราคาพิเศษให้ครับ
เป็นโปรโมชั่นให้เลย
เป็นโปรโมชั่นครับสำหรับบางเงี้ยสมมติไปราคา 450 บาทแต่ชมรายการนี้อาจจะลดเท่าตัวครับ
ครับ ลดครึ่งหนึ่งเลย
ครับครับครับ
50% ไปเลย
ครับถูกต้องครับ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณทั้ง3ท่านครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ค่ะขอบพระคุณ
ผมครับ
ครับ
ค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มี